ชบาคืออะไรพี่ มีประมาณกี่คันในทีม
เกือบเกือบเกือบพันครับ ส่วนใหญ่จะเป็นอีซูซุ และทางอเมริกาต่างประเทศเขาเห็น เขาก็เลยบินมาดู เสร็จปุ๊บเขาก็เชิญเราไปวิ่งที่อเมริกา
ไปประกาศศักดาด้วยการทำเวลาเข้าเส้นชัยเป็นอันดับสอง
ผมอั๋นบลูเบอรี่บูนะครับ เป็นประธานใหญ่ของชบาครับ ทีม CHABA_THAILAND ผมเป็นคนจังหวัดกรุงเทพครับ ผมเรียนช่างเรียนถ้าปวชนะครับ ผมเรียนกนกเทคโนโลยี
อ่ะแล้วพี่ชอบเรื่องรถตั้งแต่เมื่อไหร่
โหตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ
เริ่มเริ่มขับรถครั้งแรกนี่รถอะไรพี่
เป็นรถกระบะครับ
รถกระบะเลยเหรอ
ใช่เป็นอีซูซุตัวมังกรทอง
อ๋อ
คือผมเล่นรถรถเยอะมาก เล่นพวกเครื่อง สองเจ อะไรอย่างเงี้ย คือหลากหลายก็คือเล่นหลากหลายเราชอบเราก็เราก็เล่นหมด
แล้วทำไมถึงมาชอบเป็นรถดีเซลเลยอะพี่
ดีเซลผมว่ามันเป็นอะไรที่ modify แล้วแรง คือมันมันเป็นรถบล็อกเล็กด้วย
อ่า
สี่สูบ ก็สามารถไปเล่นกับพวกหกสูบเบนซินอะไรได้
ครับ อ่า แล้วแล้วแล้วจริงๆเริ่มมารวมตัวเป็นเป็นทีมตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็ สิบหก ปีที่แล้วย้อนไปเลย ปีนี้ปีที่หกแล้ว
สิบหกปีแล้วเหรอ
ของทีมชบาใช่ครับ
ชบาคืออะไรพี่
ชบาก็คือมันเป็นกลุ่มเล็กๆที่ก่อตั้งขึ้นมานะ เป็นกลุ่มแบบพวกน้องๆไว้ผมตั้งชื่อให้ออกแบบสติกเกอร์ให้อะไรอย่างนี้
อ๋อ
บ้านเราเมืองไทยใช่ไหม ก็ต้องใช้ชื่อไทย เราคนไทยเนาะใช้ชื่อไทยดีกว่า ผมต้องการให้คำสั้นๆได้ใจความคนจำง่าย
มีประมาณกี่คันในทีม พอรู้ตัวเลขไหม
ก็จริงๆมันก็แต่ก่อนมันพันกว่า ตอนนี้อาจจะลดลงมาหน่อยเกือบเกือบเกือบพันครับ
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นอีซูซุ
อ๋อก็ตั้งแต่ต้นมาแล้วตั้งแต่อีซูซุ
ใช่ตั้งแต่ต้นมาเลยอีซูซุจะเยอะสุดแล้ว
ทำไมทำไมถึงเลือกอีซูซุเป็นหลักผมขอ
คือหนึ่งอีซูซุเนี่ยอยู่กับกับเรามานานแล้วด้วยนะประเทศไทยเนี่ยมีชื่อเสียงแต่สมัยผมเด็กๆแล้ว
ครับ
แล้วก็รถ body เขาสวย รูปลักษณ์เขาสวยมาอันดับหนึ่งเลย เครื่อง modify ได้แรง
อืม
และของแต่งก็เยอะกว่า มันเป็นรถตลาดด้วยครับ
ครับ
อ่าส่วนใหญ่คนทั่วไปก็ใช้กันใช้งานด้วย ไม่ได้ว่าจะต้องเอามาแต่งอย่างเดียว
ผมชอบรูปลักษณ์ครับอีซูซุทำนิดหน่อยใส่แม็กจัดทรงก็หล่อแล้วครับอีซูซุไม่จุกจิกทำนิดๆหน่อยๆก็แรงก็หล่อแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วย
ครับ
ชอบนะครับ ความเป็นส่วนตัวคือชอบชอบรูปลักษณ์ชอบความทนทาน แล้วก็คือรถที่ผมใช้มานี่สิบกว่าปี ไม่เคยมีปัญหาเลย ขนาดแต่งด้วยอะไรด้วย
เคยใช้แบรนด์อื่นไหม
เคยครับ
แล้วทำไมถึงกลับมาเป็นอีซูซุครับ
แต่ ด้วยรูปรูปทรงรูปลักษณ์ล่าสุดที่ทดสอบการใช้งานคือรถเราทำผมกลับขับรถจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ไปกลับน้ำมันผมหมดแค่ถังครึ่งแต่ระยะความเร็วผมวิ่งอยู่ประมาณหนึ่งร้อย ตลอดทาง
จริงๆทางบ้านคุณพ่อเขาใช้อีซูซุมาก่อน แล้วเราเราเคยขับใช้รถพ่อแล้วก็ชอบในกระบะเดียวด้วยกันเนี่ย
อ่า ครับ
ช่วงล่างอีซูซุเนี่ยมีความปลอดภัยที่สุด
มีผลงานที่เราสร้างชื่อไหมครับ
ถ้าเอาแบบดังสุดๆเลยก็คือมีไปแข่งที่อเมริกาครับ เราทำคลิป YouTube ลง
ครับ
และทางอเมริกาต่างประเทศเขาเห็น เขาก็เลยบินมาดู บินมาดูรถดีเซลบ้านเราวิ่งเสร็จปุ๊บเขาก็เชิญเรา
ครับ
ไปวิ่งที่อเมริกา
อ๋อ
อันนี้ก็มีทีมงานกลุ่มหนึ่งเป็นพวกผู้ใหญ่ เขาก็ช่วยผลักดัน
ในรายการ เอ็น เอช อาร์ ดี เอ Diesel Drag Race Series สองพันสิบสาม ซึ่งเป็นรายการแข่งรถเครื่องยนต์ดีเซลที่ใหญ่ที่สุดในโลก ไปประกาศศักดาด้วยการทำเวลาเข้าเส้นชัยเป็นอันดับสอง ทั้งที่ใช้เครื่องยนต์ใช้เครื่องยนต์เล็กกว่าเท่าตัว
แปดจุดสอง ครับตอนนั้น
โอ้
ตอนนี้ใช้ มิว เอ็กซ์ มิว เอ็กซ์ เป็นหลักเลย
อ๋อ
เพราะว่ามันรถมันลุยได้ด้วย
ตอบโจทย์มากกว่า
ใช่ตอบโจทย์มากกว่า แล้วก็นั่งได้หลายคนด้วยครับ
อ๋อ
ทุกของก็ได้ด้วยนะ
อ่าใช่
อ่า อเนกประสงค์มาก มิว เอ็กซ์ นี่อเนกประสงค์มากครับ และราคาก็ไม่แพง
เออพี่อ่านเคยมีประสบการณ์อะไรดีๆกับอีซูซุไหมครับพี่
ก็ ถ้าเรื่องประสบการณ์ดีๆก็เกี่ยวกับ เอ่อ บริการด้วยการซื้อรถ เซลล์แล้วก็ผู้จัดการเนี่ยดูแลดีครับ
อ๋อ
ถ้าถามว่าจะซื้อรถไว้ใช้สักคันนึงนะครับ ผมก็ว่า Isuzu เนี่ยเป็นทางเลือกแรกเลยดีกว่า ที่สมควรจะซื้อ
อืม